ทำการบ้านแล้ว ธรรมะ ก้าวหน้าขึ้นไม่ไกลบ้างจ๊ะ โอ้ดีจัง เมื่อวานคุยกันเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
เมื่อวานก็ครบรอบ1 ปี Big Birthday ถล่มครับ แล้วก็เรื่องของ
อืม
ความใสกับหมองนะครับ
อืม
เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างนี้ไม่ใช่ว่าถูกหรือผิดแต่อยู่ที่ว่าใสหรือว่าหมองนะครับ หลักสำคัญนะครับ
เข้าใจกันแค่ไหนจะใสกับหมองเนี่ย วันนี้ใครทำให้ใสๆบ้างยกมือขึ้นสิจ๊ะ หมองเป็นบางช่วงเหรอ <laughs> แล้วสั่งหมองออกหรือเปล่า <laughs> ต้องให้ทันนะ
ครับ
พอมันเกิดปั๊บ ทันทีเลย
ครับ
สั่ง เอาลมออกนะ
ครับ
เราจะไม่ให้ สิ่งที่ เป็นบาปอกุศล หรือสิ่งที่หมองๆเนี่ย มันติดลมหายใจของเรา เข้าไปถึงศูนย์กลางกาย เพราะว่าตอนที่ อารมณ์มันมากระทบแล้ว พอความพอใจหรือไม่พอใจเกิดขึ้นต้อง รีบเอาออกเลย
ครับ
ก่อนที่มันจะไปเจอกันที่สุดลม ที่สุดลมหายใจเนี่ยก็คือศูนย์กลางกายฐานที่7
ครับ
ถ้ามันเข้าไปถึงตรงนั้นได้มันจะไป
โอ้
คุมสถานีรับส่งเลย
ครับ
คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7
โอ้
คือตรงนั้นน่ะลึกๆมันมีเชื้อหมองอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าถูกหมองข้างนอกมากระทบมันก็ดูดเข้าหากันเลย
โอ้
มีอายตนะรับส่ง
โอ้
เหมือน ฟ้าผ่าเนี่ยมันมีอายตนะจากข้างล่างขึ้นไปรับข้างบน
ครับ
ข้างบนลงมา มันจะแป๊บขึ้นไปเลย
โอ้
ถ้า จะให้มันดับไปต้องเอาตอนนั้นแหละ
ครับ
รู้สึกดีนะหลวงพ่อว่าน่าจะลองดู
ดีครับ
นะ จะดีทีเดียวแหละ
ครับ
มิจฉาทิฏฐินี่มีอยู่ กี่ประการนะ
10 ประการหรือ 8 ประการแล้วแต่จะจัดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
10 หรือ 8มนุษย์เรานี่มันก็ แปลกดีเนาะ แปลกทีเดียวแหละ ความเห็นผิด หรือความเข้าใจผิด ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ถึง62ประการ
โอ้
เป็นเรื่องของความเชื่อ ใช่ไหม ความเชื่อ62ประการ
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่ครับหลวงพ่อครับ62ประการครับ
ลองยกตัวอย่างมาสัก 2-3 ตัวอย่างสิจ๊ะ
อย่างเช่นเชื่อว่า อัตตาและโลกเที่ยง อัตตาและโลกไม่เที่ยงอะไรประเภทนี้ครับหลวงพ่อครับ บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงอะไร มันก็แยกไปเยอะจนถึง62ประการครับ
มันยังไงล่ะเที่ยงวันหรือเที่ยงคืน หรือมันยังไง หรือก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเมื่อ
อัตตาคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารครับ
โอ้เดี๋ยวภาษาพระมันเยอะเกินไป
คือขันธ์ห้าครับหลวงพ่อ
แต่ นี่เราเรียนโรงเรียนอนุบาลจะเพิ่งไปจำ <laughs> มันเยอะ
ครับ
ฮะ มันเที่ยงแล้วมันไม่เที่ยงยังไงมันยังไงเนี่ยเชื่อว่าตายแล้วสูญหรือว่าเชื่อแล้ว ว่า มันเป็นไง ตายสูญ
เที่ยงก็คือเชื่อว่า เคยเกิดเป็นมนุษย์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์อะไรประเภทนี้ครับ
เคยเกิดเป็นเศรษฐีชาตินี้ก็ต้องเกิดเป็นเศรษฐี
ครับผม
ชาติต่อไปก็ต้องเป็นเศรษฐีอีก
ครับผม
โดยไม่ต้องประกอบเหตุ
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
หรือถ้าใครเกิดเป็นยาจกก็ยาจก มาเกิดก็ยาจกชาติต่อไปก็ยาจกอีกไม่มีวันเปลี่ยนแปลง อย่างนั้นเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อแล้วก็
อ๋อใช่อีกเหมือนกันนะ
มีเจ้าค่ะ
นี่มัวนะพูด
อย่างนี้ก็มีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วไง
แล้วบางพวกก็จะมีความเห็นว่าจะต้องเกิดเป็นมนุษย์จำนวนเท่านี้ชาติเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นประเภทนี้จำนวนเท่านี้ชาติ แล้วก็จะสิ้นสุดทำนองนี้ก็มีบางพวกก็มีความรู้สึกว่ามีความเห็นว่า ตายแล้วก็จบกันแค่นั้น บางพวกก็มีความเห็นว่า โลกนี้โลกหน้าไม่มี แล้วก็เกิดว่าฆ่าใครก็เท่ากับว่าเพียงแค่สอดอาวุธเข้าไปในระหว่าง หน้าแค่นี้ค่ะ คือ
ก็ถือว่าการฆ่าไม่มี
ค่ะ ก็ถือว่าไม่มีบาปอะไรแก่ผู้ที่ทำการฆ่าทำนองนี้ค่ะหลวงพ่อ
คือพวกฟุ้งซ่านถึงขนาดเลยนะ เขาถืองี้ถือก็แต่มันก็มีคนเชื่อตามนะ คล้ายๆงี้ใช่ไหมว่า มีด ได้ผ่าน ร่างกายของปลา ที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าถ้าแยกกันแล้วก็ มันเป็นการต่อกัน ระหว่างชิ้นส่วน หรือเซลล์ต่อเซลล์ แต่จริงๆนี่มันผ่าระหว่างคือเป็นช่องว่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบาปจะมีได้อย่างไร
อ๋อ
เขาว่ากันอย่างนั้นนะอย่างนี้ใช่ป่ะจ๊ะ
มันก็คงทำนองนี้แต่ว่าในนั้นเขาไม่ได้ใช้คำว่าเซลล์หรืออย่างนี้ค่ะหลวงพ่อเขาใช้คำว่า
เขาใช้คำว่าไง
กองแห่งขันธ์ทั้งเจ็ดเจ้าค่ะ
คืออะไรนะ
ก็ขันธ์ทั้งเจ็ดมีพวกดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณอะไรพวกนี้ค่ะหลวงพ่อ แล้วก็ถ้าหากว่าฆ่าใครหรือเอามีดแทงใครเข้าไปก็เท่ากับเป็นการเอามีดเนี่ยแทงเข้าไประหว่างช่องว่างของขันธ์ทั้งห้าเท่านั้นเองเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ช่องว่างระหว่าง
ครับ
บอกมาลองดูบ้างเว้ย ไอ้คนต้นคิดนะ แต่มันก็มีคนเชื่อนะ
อ๋อ
มันก็มีคนเชื่อ แต่ความเชื่อมีอยู่62ประการ เป็นความเชื่อที่ ผิดไม่ถูก เพราะใจมันหมองมันก็เลยมองอะไรไม่ค่อยจะเห็น
ครับ
มองใกล้มองไม่ไกล แต่มิจฉาทิฏฐินี่มันเป็นความไม่เชื่อ ไม่เชื่อ10อย่าง หรือ8ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับหลวงพ่อครับอยู่ที่ว่าจะจัดครับ
ความไม่เชื่อคือก็ไม่เชื่อว่า ชาติที่แล้วมี
ครับ
ชาติหน้ามีก็ไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ไม่เชื่อเรื่อง ชาติที่แล้ว กับชาติหน้า การมาเกิดของเราตรงนี้เนี่ยเกิดเพราะบิดามารดาสนุก
อ๋อ
แล้วก็เกิดเพราะนั้นไม่เห็นจะมีคุณอะไร
อ๋อ
เขามองไปแค่นั้นเองว่า
ครับ
เป็นการอยู่ร่วมกัน ของพ่อของแม่แล้วก็เกิดเราขึ้นมานี่ จะมามีบุญมีคุณอะไร รู้สึก ความเห็นนี่เคยสั่งสอนกันมาเมื่อสัก หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เคยมีนะพ่อแม่ไม่มีคุณเพราะว่า สนุกแล้วก็ลูกเกิด แล้วก็ไม่เชื่อเรื่อง กฎแห่งกรรม
ครับ
กฎแห่งการกระทำว่า ทำไม่มีผล ไม่ว่าจะทำดีหรือชั่วไม่มีผล ไม่เชื่อว่า อะไร
ไม่เชื่อว่าการให้ทานมีผล
ก่อนจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวมันต้องเรียงกันอย่างนี้เนี่ย ไอ้ไม่เชื่อชาติที่แล้วกับชาติหน้า แล้วก็ ไม่เชื่อว่าบิดามารดามีคุณ แล้วก็ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่ว่าทำดีหรือชั่วก็ ไม่มีผลอะไร ก็เลยไม่เชื่อว่า มีโอปปาติกะคือ เทวดาก็ไม่มี สัตว์นรกอสุรกายเปรตพวกนี้ไม่มี เทวดาพรหมรูปพรหมไม่มี คือสัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะ ไม่เชื่อว่ามี และก็ไม่เชื่อว่า มีผู้บรรลุมรรคผลนิพพาน ใช่ไหมจ๊ะ ไม่เชื่อ ว่าคนเรานี่ จะสามารถขจัดกิเลสอาสวะได้ มีความดีบริสุทธิ์ล้วนๆบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เชื่อว่าการต้อนรับบูชาบุคคลประเภทนี้เนี่ย มันจะมีผล ที่ดีมีวิบากที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย การ ทำความดีอย่างง่ายๆอย่างเช่นการให้ ข้าวให้น้ำในวัตถุทานอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็ไม่เชื่อว่าจะมีผล แล้วก็เลยพลอยไม่เชื่อว่าการจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยเนี่ย ไม่เชื่อว่ามันจะมีวิบากที่ดีเพราะเห็นแต่ธูปเห็นแต่เทียนเห็นแต่ขี้เถ้า เห็นอย่างนั้น ใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ครับหลวงพ่อครับ
ครบหรือยังเนี่ย
ครบเลยครับหลวงพ่อ ครบครับ
ครบแล้วนะ แต่ว่าวันนี้คงขยายความไม่ได้ละ แต่มีเรื่อง เล่าเบาๆให้เหมาะสมกับสุขภาพคือ เรื่องวัสวัตดีมารวัสวัตตีมารใช่ไหม ที่มาผจญพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับถ้าอ่านเป็นภาษาบาลีต้องวสวัตตีมาร
วัสวัตตี ถ้าภาษาไทยก็วัสวัตดี
ครับผม
วัสวัตดีมาร
ครับ
เอาเรื่องเบาๆดีกว่า วสวัสดีมารเนี่ย ที่เราอ่านเจอในพระไตรปิฎกหรือได้ยินได้ฟังว่า มาผจญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนก่อนที่จะตรัสรู้ จำกันได้ไหม
จำได้ครับ
เคยได้ยินหรือเปล่าจ๊ะ
เคยครับ
เคยนะ เราก็คงสงสัยเหมือนกันนะ ว่าเทวบุตรมารพวกนี้เนี่ย ในนั้นกล่าวไว้ว่า มาจากสวรรค์ชั้นปรนิมิตวสวดี บางคนก็คงข้องใจว่า เอ๊ะ เป็นเทวดาแล้ว ทำไมมาเป็นเทวบุตรมาร มาผจญ พระมหาบุรุษในวันตรัสรู้ธรรม อันนี้ก็ทำให้เราสงสัยเหมือนกัน ทีถ้าหากว่า เราไม่ลืมว่าผู้ที่อยู่ในภพทั้งสามนี่เนี่ย ยังไม่หมดกิเลส ถ้าดีที่สุด ก็ไปนิพพาน ถ้าชั่วที่สุดก็ไปโลกัน ดีบ้างชั่วบ้าง มืดบ้างสว่างบ้าง ก็จะอยู่ในภพสาม ในกามภพในรูปภพอรูปภพ ปรนิมิตวสวดีเป็นสวรรค์ชั้นที่หก ผู้ที่ขึ้นไปอยู่บนนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ว่า หมดกิเลสแล้ว มีทั้งบุญทั้งบาปเจือปนกันอยู่ข้างในใจนั่นแหละ แต่ว่า วสวัสดีมารเนี่ย ก็คือเทวบุตร องค์หนึ่ง ตอนเป็นมนุษย์อยู่ก็ได้ สั่งสมบุญอย่างดีทีเดียวนะทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา บุญญกริยาวัตถุ10 ประการ จนกระทั่งมีบารมีเนี่ยมาก ก็ได้ไปบังเกิด อยู่บนสวรรค์ชั้นปรนิมิตวสวดีสวรรค์ชั้นที่6และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นี่เป็นเรื่องฝันนะ
ครับ
จะเอาไปเป็นตำราไม่ได้นะเอาไปสอบตกนะ
ตกครับ
เอาฟังเพลินๆพอสบายๆใจก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
ในรายการเล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
ต้องตกลงกันตรงนี้ก่อนนะ
ตกลงครับ
ตกลงนะ
ครับ
ก็สั่งสมบุญบารมีละโลกแล้วก็ไปเกิด บนสวรรค์ชั้นนี้แหละปรนิมิตวสวดี แล้วก็ไป เป็นผู้ปกครองภพด้วย ไปเป็นผู้ปกครองภพ อยู่กันไป ยาวนานทีเดียว ยาวนานมากสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย จำได้ไหม มองหน้ากันแล้ว สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง500 ปีทิพย์
อันนี้ 16,000 ปีทิพย์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เท่าไหร่นะ
16,000 ปีทิพย์เจ้าค่ะ
16,000 ปีทิพย์ คิดเป็นมนุษย์เท่าไหร่ 9,200 9,000 กว่าล้านปี
9,216 ล้าน
9,216 ล้านปี นานไหม นานนั่นปีมนุษย์นะ นานทีเดียว อยู่ไปนานๆเข้าเนี่ย ไอ้ทำไปปลายจะหมด กับบุญมันอ่อนลงมาเนี่ย ก่อนจะถึงตรงนี้เนี่ยระหว่างอยู่ก็เสวยสุขแบบทิพย์ไปแหละ แต่อย่าลืมก็ยังมีกิเลส ปนกันอยู่ตรงนั้น เป็นเทวดาชั้นนั้น ก็สนุกสนานเพลิดเพลิน ในภพนั้น ในกามอันเป็นทิพย์ แล้วก็ชอบดื่ม น้ำผลไม้เนี่ย ไม่ใช่น้ำปานะนะ ผลไม้ที่เป็นเถา ซึ่งแต่เดิมเราก็คิดว่าจะมีเฉพาะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่พันปี ก็ออกลูกทีหนึ่ง พันปีมนุษย์หรือพันปีทิพย์ก็ไม่รู้น่าจะเป็นพันปีมนุษย์มากกว่า หรือพันปีทิพย์ จำได้ไหม
ในนั้นเขาพูดแต่ว่าพันปีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
พันปีเนอะ เพราะมันดื่มหลายครั้งแต่พันปีทิพย์เนี่ยมันทีเดียว มันต้องดื่มกันหลายครั้งเนี่ยต้องเป็นน่าจะนะอันนี้น่าจะ ยังไม่ยืนยันนะน่าจะเป็นพันปีมนุษย์ เพราะมันดื่มหลายทีเนี่ย ผลไม้อันนี้กินแล้วมันเมา เมา เหมือนดื่มสุราอย่างนั้นแหละ แต่เมาของเทวดาก็ไม่ได้ไปละลานใครก็ เมาอยู่ในวิมานเหมือนมีคนถามนั่นแหละ เงินเราเนาะ เงินเราเนี่ย ไปซื้อเหล้ามาเนี่ยปากก็ของเรา ดื่มก็กระเพาะเรา มันจะไปหนักหนาอะไรกับใครใคร ซึ่งก็เฉลยไปแล้วว่าจิตมันหมอง แต่ทีนี้วงจรชีวิตของมนุษย์มันสั้นมันเห็นผลเร็ว แต่พอวงจรของเทวดามันยาวเนี่ยตั้ง 9,000 กว่าปีเนี่ย มันยาว เมาแล้วก็ กิจที่ควรทำในฐานะผู้ปกครองเนี่ย ก็ค่อยๆละเลยไปเรื่อยๆพอดื่มทีก็จะละเลยทีจนกระทั่ง เทวดาชั้นนั้นเนี่ย อิจฉาระอาใจเลย คิดจะปฏิวัติอยู่ตลอดเวลา แต่ก็คอยหัวหน้าทีม ถ้ามีหัวหน้าทีมมาแล้วก็ที่มีกำลังบุญ ไล่เลี่ยกันแล้วก็ เอาแน่ แล้วก็ในที่สุดก็มีผู้มีบุญ สั่งสมบุญ มีกำลังพอที่จะไปเป็นผู้ปกครองภพ ปรนิมิตวสวดี ได้ ขึ้นไปใหม่นี่ มันยังสดอยู่นะ ยังสดชื่นกำลังบุญกำลังเต็มที่อยู่ ส่วนนั่นก็ปลายบุญแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ เทวดาทั้งหลายก็เลย เอาผู้มาใหม่เนี่ย เป็นผู้ปกครอง โดยอำนาจบุญของตัวเองด้วย แล้วก็ ความตั้งใจของเทวดา ที่อิจฉาละอาใจกับผู้ปกครองคนเก่า ที่บุญก็ลดถอยลงไปเรื่อยๆมัวแต่ ดื่มหรืออะไรล่ะ
ผลไม้
กินผลไม้ ที่มีรสเมาอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยว่า กิจของเทวดา ไม่ค่อยจะประชุมใน เทวโลก ใน เทวสภาของสวรรค์ชั้นนั้น ในสุดก็ รวมหัวขับกันออกไป
อ๋อ
ขับออกไปเนี่ย ก็จะมีทีมของทั้งนั้นซึ่งมีรสนิยมมันเดียวกันเลย บริวารตามไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าเป็นจำนวนส่วนที่น้อยกว่าส่วนที่มีอยู่ สมมุติว่า4ส่วน ก็ไปทางนู้นสักส่วนหนึ่ง
อ๋อ
เหลืออีก3ส่วนก็ เป็นของผู้ปกครองคนใหม่
ครับ
ปกครองอยู่ ตอนนี้แหละ มารได้ช่อง มารได้ช่องนะสอดละเอียดลงมา เสียบเอาความหมอง ความเศร้าหมองโมหะจริต เข้าไปครอบงำ อดีตผู้ปกครองเนี่ย ซึ่ง ตอนนี้ออกมาอยู่นอก กำแพงเมือง ของชั้นปรนิมิตวสวดี แต่ก็อยู่ในชั้นเดียวกันอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เป็นเทวบุตรเหมือนกัน มีความเห็นผิด แล้วก็เมื่อ พระบรมโพธิสัตว์ ลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนั้น ท่านก็ได้สละชีวิต ว่าถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานแล้วก็ไม่ลุกจากที่ ตอนยามเย็นใจท่าน รวมไปถึง กายทิพย์ ใจมันหยุดไปถึงตรงนั้นแล้ว ที่ประจักษ์ขุเกิด พญามารตัวจริงสอนละเอียดให้ เนี่ยเท้าอะไรเนี่ย วัสวัตตี วัสวัตตีขี่ช้างอะไรลงมานะ
ช้าง ครีเมฆเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่ครับ ช้างคีรีเมขครับ
ลงมาพร้อมกับบริวารที่มีรสนิยมมาเดียวกันเลย แล้วก็ พระบรมโพธิสัตว์ท่านเห็นด้วยทิพจักขุ เห็นกันตอนนี้แหละ เห็นว่า กำลังลงมา ที่จะมาทำลายพิธีซึ่งเราก็รู้กันอยู่ แล้วก็ ในที่สุดก็พ่ายแพ้บารมีของพระองค์ท่านไป แล้วก็กลับไปที่เดิม หลังจากที่พระเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย ตอนที่พระเจ้าอโศกมหาราช จะสร้างเจดีย์ 84,000 องค์ ก็ลงมา ที่จะแกล้งอีกเหมือนกัน แล้วก็ถูก พระอุปคุต ท่านทรมาน และในที่สุดก็เลย ลดละเลิกความคิด ที่จะมาเป็นเทวบุตรมารคอยขัดขวางอยู่ แล้วก็ตั้งความปรารถนา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมจ๊ะตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้ะ อย่างนี้ยังไม่เรียกว่ามารที่แท้จริงนะ เป็นเทวดาที่พญามารเขา บังคับมานะ บังคับที่ใจ เอาความเห็นผิดเข้ามาใส่ และในสุดตอนหลังเขามีความเห็นถูก อย่างนี้ยังไม่เรียกว่ามารที่แท้จริง เพราะฉะนั้นจึง ยังอยู่ชั้นปรนิมิตวสวดี ได้ ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ วันนี้อยากจะให้ ลูกทุกคนได้มีความรู้ตรงนี้สักนิดหนึ่ง พอเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
เข้าใจนะ แต่ไอ้เถานี่มันมี มันทำไมไปมีอยู่บนชั้นนี้ด้วยนี่เป็นเรื่องที่แปลก และใครเอามาปลูกไว้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งชั้นดาวดึงส์และชั้นจตุมหาราชิกาก็มีด้วย
อ๋อ
ลักษณะมันเหมือนเหมือนกันเลย เหมือนกันไปเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราคงจะต้อง ศึกษากันต่อไปนะจ๊ะ